มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บัวชมพูพาชมสวนผักปลูก ใช้ชีวิตเรียบง่ายหลังเฟดตัวออกจากวงการ เป็นคุณแม่ลูกสามที่ยังสวย แล้วก็เสียงเพราะไม่เปลี่ยนนะคะสำหรับนักร้องสาวบัวชมพูฟอร์ด หรือว่าบัวชมพูสหวัฒน์ ซึ่งปัจจุบันเฟดตัวออกจากวงการค่ะ หลังจากแต่งงานกับสามีช้างสมประสงค์สหวัฒน์ทำหน้าที่คุณแม่ให้กับลูกๆ น้องแมท น้องมาร์ค แล้วก็น้องเหมาค่ะ ล่าสุดนะคะ สาวบัวชมพูได้แชร์ชีวิตประจำวันเรียบง่าย เข้าสวนผักข้างบ้านที่ตัวเอง ลงทุนลงแรงปลูกเองดูแลเองกับมือ ซึ่งผลผลิตปลอดสาร น่าทานไม่น้อยเลยค่ะ งานนี้นะคะ บัวชมพูได้ให้สัมภาษณ์ รายการคุยแซบโชว์ เล่าถึงจุดเริ่มต้นการทำสวนเพราะว่าลูกๆ ชอบทานสลัดผักค่ะ ก็เลยอยากจะปลูกเองจึงเริ่มเรียน จริงจังจนตอนนี้แทบไม่มีพื้นที่ที่จะเดินแล้วค่ะ ปัจจุบันมีผักหลากหลายเช่นกะเพราโหระพาอิตาลี โหระพาใบแดง เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็จะซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกเอาไว้ โดยเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทย แถมยังปลูกผักแบบไร้สารเคมีอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ